อย่าง งานนี้งานเปรต เปรตทั้งหลายปรารถนาบุญ จะต้องต้องการพระมากสี่ลูกขึ้นไป อย่างอย่างอย่างเรื่อง นันทาเปรต ถึงถึงถึงเวลาเดือนเปรตคือเดือนนี้ เขาเรียกเปรตมาส นางไม่ไกลห่างจากเมืองสาวัตถีมากนักมีหมู่บ้านบ้านหนึ่ง และมีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่านันทิเสน เป็นคนใจบุญสุนทรทาน ขยันฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญสุนทรทานให้ทานรักษาศีล มีเมียคนหนึ่งชื่อว่านันทาหายหายหายผัว ด่าคือน้องคือนุ่งนะก้มหน้าอยู่ย่านเมียเพิ่นนะย่านเมีย บักจังสันไปมึงทันชิบหายพ่อมา คือเรื่องเขาเรื่องว่า นันทิเสนนี้ เป็นลูกชาย ของปุโรหิต ของมหาอมาตย์ พอดีพ่อตาย เลยแต่แม่ พระราชาก็เลยเอาลูกชายมามาเป็นมาเป็นมหาอมาตย์แทนพ่อพอพ่อดีก็เลยเอาลูกมามาอยู่ด้วย พอได้เป็นมหาอมาตย์ ก็ไปตั้งบ้านอยู่ไม่ไกลห่างจากเมืองบ้านใหญ่ มหาอมาตย์เป็นธรรมดานั่นคือข้าราชการผู้ใหญ่คือ กระทรวงมหาอมาตย์ไทย เขาจะต้องมีบรรจุมหาอมาตย์เพื่อพระราชาจะใช้ได้ง่ายๆไม่ให้ไกลเมือง เพื่อกระทรวงมหาอมาตย์ทัน ต่อมาก็เป็นกระทรวงมหาไทย ประเทศลาวบริวารกระทรวงมหาลาวเด้ นี่มาจากมหาอมาตย์ นี่มากระทรวงมหาไทย เพื่อมหาไทย อันนี้ก็อยู่ในกระทรวง มหาอมาตย์ ไม่ไกลนักจากเมืองสาวัตถี พอพ่อตาย พระราชาพระเจ้าประเสน ก็เลยตั้งลูกชายให้เป็นมหาอมาตย์แทนพ่อ ว่าเห็นพ่อดี แม่ก็เลยไปหาลูกหาเมียมาให้ก็ไปเอาได้ได้นางนันทาคนสวยมาชื่อว่านันทา นันทาแปลว่าน่าพอใจละ ผัดขี้ที่เป็นเนี่ย ขี้ที่ขี้เป็นแม่ยอดตังเม ให้พวนปุ้ยจิกหัวดาวดาเศร้าดาแรง คนก้มหน้าตอกซอกให้คือน้องคือหนึ่งคือคนใส่กรรมการก็เอามาขอนบาปได้ได้พอได้ฮะพอดีเด้อเป็นพี่เดียว คือที่ว่าเราเราพอดีเนาะ แต่ว่าอื่นพูดบอกปากไป ให้ผัวด่าผัวบ้าทุแนว ผัวหายท่านเมียหายเมียจม วันหนึ่งผัวนิมนต์พระมาฉันที่บ้าน เพราะมีศรัทธามีมีศรัทธามาก นี่นะบ่เคยจับน้ำจากไหนไปกินไปทานน้ำมูจ้าเถื่อสร้างขัวคันพระนี้ละหายรถ มันสิจิบหายตายบ่ หามาว่าสันได้ยังแต่มาให้ยังสมุนเนี่ยมีเวียกอย่างบ้าง มันแต่คนขี้ข้าน วันนั้นผัวไปหาดอกไม้เพื่อจะมาบูชาพระ หาดอกไม้งามเพื่อที่เป็นเครื่องตาคนที่เนาะ ผู้หญิงนี่ฉลาดในความงามเด้ แต่แต่ไม่ผู้ชายเขาก็แต่มันเป็นเนาะครับเพราะยังเจแล้วก็แต่มันยุ่งพ่ออยู่ไอ้เนี่ยเนี่ยทำไมออกมาเห็นหน้าเงารถ เนยนี่ก็เลย คงจะเครื่องตา มีหางนกยูงเป็นเครื่องบูชาวัดเจใน ในใจการมีหางนกยูงเพราะเลยยังจะไปกำหัวหางนกยูงถอปั๊บเอ้า จะไปหาอย่างไรดอกไม้บูชานี่นะเอาหางนกยูงให้ผัวบูชา ได้บุญย้อนได้หางอะไร หาบาปหลายกูบุญ พอนาเข้าเป็นเปรตด่าผัวหลาย ด่าผัวพ่อเนี่ยด่าแม่ยาว่าแม่ยาเป็นโจร ลูกโจรพ่อพนี่นะแม่ยามันพาเป็นโจรแม่พาเป็นจากพา ด่าหอยาว่ามันยาเป็นโจรว่าผัวนี่บอดีน้ำขึ้นน้ำยาญาพาบอดีมันล่าม ด่าลูกแล้วไปเอาไป ผัวก็ย่านอย่างมอบอย่างนั้น เป็นน้ำเสียน้ำแซงเจ้านะครับพอ พอตายไปปั๊บ ห้าสิบห้าปี บ่เอาเมียใหม่ได้เราก็ได้แล้วก็อยู่ในศีลธรรม เมื่อดอกคุยจะเราห้าสิบห้าปี พอถึงเดือนเปตมานคือเดือนเดือนเดือนเก้าดับยังคือมื้อนี้ ไปถึงวันเพ็ญเดือนสิบเพิ่นถือปล่อยเหตุมามาไปเพิ่นเนี่ย ผัวอยู่นอกเมื่อไปยืนให้ผัวเห็นด้วยแล้วซุบซุอยู่ ดำดำบ่มีนุ่งนุ่งผม บริวารนุ่งผม จะรู้จะมานุ่งผม ผมยาว มันขับดำขับและช้อนงอนขึ้นข้างบน เอาผมในตุ้มเจ้าของนั่งตุ้มสู้อยู่ ขาแวกผมบอกดำมีเส้นเอ็นสะพัง เหม็นคลุ้งไปหมดตามปากนั้นเหม็น มีเขี้ยวงอกออกมาคือหมู โว้จริงๆก็เป็นญาติด้วยนะ โลกเกี้ยวหูดู นั่นนั่นที่เสนบอกว่า เธอเป็นใคร ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มตัวดำ ผอมเส้นเอ็นสะพังมีเขี้ยวงอก ออกมาเหมือนหมู ท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรเราไม่เข้าใจ แต่ฉะนั้นผลท่านท่านยาวมากอาศัยผมเป็นผ้านุ่งห่ม เขาเลยว่า ฉันคือเมียเก่าของพี่ ฉันชื่อนันทา บัดนี้ฉันอยู่ในโลกของเปรต เอ้า ผัวก็เลยสะดุ้ง เสื้อผ้าเธอไม่มีเลยเข้ามาใกล้ๆฉันเถอะฉันจะได้เห็นเธอตรงเต็มตา ฉันไปไม่ได้หรอกฉันอายฉันไม่มีเสื้อผ้า ฉันต้องอาศัยผมนี่เป็นเครื่องนุ่งของปกคลุม <coughs> เธอได้ผมมาจากไหนอย่างนั้น หางนกยูงกำเดียว พอได้ได้ทานในวันนั้นเลยได้ได้เป็นผ้าเป็นผม เขียว ดำสนิทแล้วปลายงอนช้อนข้างบนยาวอย่างนี้เลยเป็นผมปกเวลาหนาวมาก็อาศัย ผมนี่แหละเป็นเสื้อผ้ากันลม วันนั้นพี่เลี้ยงพระ ถวายข้าวน้ำโภชนะอาหารงุ่มง่ามอยู่การจัดดอกไม้ไม่มีความงดงามฉันเลยไปจับกำหางนกยูงมาที่บูชาเอามาเสียบใส่แจกันให้พี่บูชา บุญนั้นแต่เพียงนิดเดียวฉันก็ได้ผ้าคือคือผมนี่แหละเกิดมาจากขนนกยูงนะ ถ้าอย่างนั้น <coughs> เธอจะมาใกล้ๆฉันฉันจะเอาผ้าให้ผ้าเรามีเยอะนะที่บ้าน เธอได้นุ่งห่มผ้าแล้วจึง ฉันจะชวนเธอไปที่บ้าน ไปบ้านด้วยกันเธอจะได้ไปเห็นลูกชายเธอจะได้เห็นลูกสะใภ้ของเธอ และฉันถามหน่อยเธอบอกฉันได้ไหมว่าทำไมเธอต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉันเป็นคนปากร้ายฉันด่าพี่ ฉันด่าผัวฉันด่าแม่ผัวมาก ฉันขี้ตนี เมื่อเวลาทำบุญฉันก็ด่าไม่ทำด้วย ปากจึงต้องเหม็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็ถึงเป็นเปรตห้าสิบห้าปีแล้ว ตั้งแต่ตายไปฉันไม่ได้เคยกินน้ำฉันไม่ได้เคยกินข้าวปลาอาหารหิวอย่างนี้ ทางนินทิเสนก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเธอมามาผ้ากับฉันนุ่งผ้าซะแล้วเราไปที่บ้านด้วยกัน ไปเธอจะได้ไปเห็นบุตรชายของเธอเธอจะเห็นเป็นลูกสะใภ้ของเธอด้วยกัน นางนี้นั่งลงเช็ดน้ำตาแล้วว่ายังไงรู้ไหม หัตเถ หัตถะเตทินนังณไมหังปกัมปติ ถ้าพี่ จะมีผ้ามีข้าวน้ำโภชนะอาหารทุกอย่าง จะเอาให้ฉันที่มือของฉันด้วยมือของพี่ก็ตาม สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ฉันเลยณไมหังอุปกัมปติ สิ่งเหล่านั้นจะไม่อุปถัมภ์คำจะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ฉันเลย จัตตาโรจะภิกขูนังศีลสัมปันนาศีลสัมปันเน วิลาเคปหุสุเต ที่ใดหนอมีภิกษุ ผู้มีศีลนั่งงามสักสี่รูปนั่นนะเอาสี่คนได้พี่เรียกอะไร บ้านฟังไปเอาสาม เขาเลยให้ไปสี่ รีตนข้าเจ้าเขาจะไว้จากหยัง จัตตาโรจะ ภิกขุจะศีลสัมปันเนวิราเคปหุสุเต ที่ไหนมีภิกษุผู้มีศีลงดงามทักสี่รูป เป็นผู้ปราศจากราคะเป็นพระหุสูตรผู้สดับ ผู้ร่ำเรียนมามาก พี่จงให้ทาน ข้าวน้ำโภชนะอาหารเลี้ยงดูให้อิ่มหนำภิกษุเหล่านั้น แล้วอุทิศส่วนกุศล อัตตัมปิ อันนปาเนนะ มะมะทักขินะมาทิเส ตัปเปหิสัพพกามะสมิทธินีติ เมื่อพี่ให้ทาน ข้าวน้ำโภชนะอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งให้ท่านอิ่มหนำ ที่สุดนั้นแล้วอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญนั้นให้แก่ฉัน ความสุขความสำเร็จทั้งปวงจะเกิดขึ้นแก่ฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปทำตามที่เธอบอก นินนั้นนินทิเสนอุบาสกก็รีบกลับ ไปนิมนต์พระเรวัตตะกับเพื่อนมาได้สี่องค์ ที่ที่แรกนิมนต์สี่พระพม่าแปดไปได้บัน บันฟ้านิมนต์คอยสามคนไปหา อยากให้ใจได้บุญ นิมนต์พระเรวตะ ขอสี่รูปท่านเพิ่นมาแปด แห้งดี แต่อุบาสกเพิ่นเข้าใจโอ้เราได้กำไร เรานิมนต์สี่ท่านมาทรงเราตั้งแปดเป็นมหาสังฆทานเลยถวายเป็นมหาสังฆทาน อุทิศส่วนกุศล บุญกุศลนี้ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่นางนันทาเปรตซึ่งเป็น ปุราณภรรยาของข้าพเจ้าตกทุกข์ยากพ้นจากทุกข์มีทุกข์อยู่แล้วจะมีสุขถ้ามีสุขอยู่แล้วจะมีสุขยิ่งขึ้นขึ้นไป คืนเดียวช่วยช่วยระยะคืนเดียว มาปรากฏตัวกลางคืน ในฤดูนั่นแหละระหว่างเดือนเก้าดับถึงเดือนเพ็ญสิบ ยังไม่กลับมาปรากฏตัวที่บ้าน สว่างสวยไปทั่วทุกทิศก็เลยถาม นางเทพธิดา ดูเธอสว่างสวยไปทั่วทุกทิศ สัพพทิสาประภาเสติ มีแสงสว่างออกจากร่างกายทุกทิศเหมือนดาวประกายพฤกษ์ลอยอยู่บนท้องฟ้า บุญกุศลอันใดที่เธอทำกลิ่นของเธอหอมตลบมานี้ ฉันคือนางเปรตนันทาซึ่งเป็น ภรรยาเก่าของพี่บัดนี้ฉันไม่ได้เป็นเทพธิดาหรอกแต่บุญกุศลที่พี่ทำอุทิศให้ กับพระภิกษุจำนวนแปดรูปนั้นบัดนี้ ฉันได้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงมีเสื้อผ้ามีอะไรทุกอย่างพร้อมแล้ว ขอท่านจะมีอายุยืนยาวอยู่ไปอีกเป็นร้อยร้อยปีคนละอวยพรผัวด้วยเนี่ยอยู่ไปท่านจะได้ทำบุญมากๆพี่เพจจะให้พรได้ไหมเนี่ยด่าพ่อได้กับประเหตุพอมือสิบสี่มือสิบห้าคำหนัก อันนี้เป็นที่มาของบุญอันนี้ ถ้าทางปักใต้ใหญ่โตมากงานนี้วันนี้เป็นวันรับขวัญนะ บิดามารดาพี่น้องของเราอยู่เปตโลกอยู่จุบยมโลก